สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ประเทศไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i-chet Channel วันนี้จะมาส่งงานครับ แมคโคร Huina หนึ่งห้าห้าศูนย์ ลูกค้าสั่งมาเอ่อคุณพี่พาราดอนจากสัตหีบนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนกันอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาเช็ค
test ก่อนส่ง
test test ก่อนส่งครับ
test ก่อนส่งแล้วก็รีวิวไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ได้รีวิวกันเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นของของใหม่นะครับอ่าแกะแกะใหม่ test test ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะส่งมาให้พี่อะไรนะครับ
ของใหม่นะครับแกะ แกะใหม่ พาราดอน
พี่พาราดอนนะครับอ่าไปในข้อความที่สั่งเข้ามาอีกทีนะครับ
อ่าครับ อ่าครับ
ว่าของก่อนจะส่งไป
ใช้งานได้ปกติ
เป็นปกตินะครับอ่า
อ่า
เพราะว่าเราได้มาแล้วเราต้อง test ให้ลูกค้าทุกตัวนะครับคลิปนี้รันยาวๆนะครับ
อันนี้ตัวแมคโครนะครับ ส่วนที่ชาร์จและแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จ รีโมทนะครับ อยู่นี่
งานสวยมากอันนี้มันอันอันนี้โมเดลมันจะเป็น Cat อะไรนะเฮีย
Cat เอ่อสามสองศูนย์ D ครับ
ถ้าซื้อสติกเกอร์ก็สั่งในร้านของเราไปได้นะครับติดตรงนี้เป็นสติกเกอร์ Cat นะครับ
ช้านิดนึงนะครับ ต้องแกะ cable tie
ก็บอกคร่าวๆก่อนนะว่าตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นตัวเฟืองพลาสติกเนาะ
ระบบขับเคลื่อนเป็นเฟืองพลาสติกครับ
แล้วก็เวลาหมุนมี limit
เอ่อ
ได้สองรอบครึ่ง
สองรอบครึ่ง
นะครับแท็กเป็นแท็กยางนะครับแล้วก็นี้หน้าตารีโมทมัน บุ้งกี่เป็น
บุ้งกีเป็นเหล็ก
บุ้งกี่เหล็กจริงนะครับ
เป็นอัลลอย เป็นอัลลอย
เป็นอลอยอ่า
เออ
เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าแม่เหล็กดูดไม่ติด
เออ
อะไรอย่างนี้
อ่า นี่นะครับ ตัวแมคโครออกมาแล้ว แล้วก็รีโมท อืม รีโมทก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไขควงสิบาทที่เนี้ย
จริงๆแล้วตอนนี้งานของเป็นงานของ Huina นะครับ ทำเลียนแบบ ไม่ใช่เลียนแบบสิ เอ่อทำโมเดลของ Cat
อ่า
อ่าแต่ว่าติดแบรนด์ของ Huina ถ้าจะให้ดีมากเลยเขาน่าจะทำแบบ พับคอได้สุดเหมือนของจริงนะเฮีย
อืม
จะสวยมากเลยครับ ตามยาวๆนะครับคลิปนี้ ให้ลูกค้าเช็ค ไปในคลิปด้วยครับว่าเป็นงานปกตินะครับ
รีโมทนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อน ถ่าน สอง เอ ทั่วไป สองก้อน แล้วก็ ตัวรถ ใส่แบตขนาดเป็น เจ็ดจุดสอง โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ เป็น เอ็น ไอ ซี ดี เป็นอะไรวะ ลิเธียมเหรอ
ใช่ครับ เป็นเหมือนแบต เดิมของบีบีกันนะครับเป็นลิเธียมไม่ใช่ลิเธียมไอออนเป็นไม่ยังยังไม่ใช่ LiPo แต่ว่าตัวนี้ใช้ LiPo ได้นะครับผมเคย test
เคย test เคย test LiPo ละ
อ่า เล่นเล่นของตัวเองมาแล้วนะครับทุกคันที่เราขายไปคือเราลอง test เล่น
ซื้อมาเล่นเองก่อนก่อนจะเอามาขายครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้ทีนี้ ตัว เปิดการทำงานของแมคโครจะอยู่ตรงนี้ครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงตรงตูดมัน
อ่าเหมือนกับตัวสีเขียวเนาะ
อ่าใช่ เปิด on ปั๊บ ไฟติดเสียงดัง แล้วเราก็ on รีโมท รอสักครู่ครับให้มันจับสัญญาณ อ่ะ
เรียบร้อย
จับเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นปุ่ม ก็รีวิวไปครับนี่เป็นปุ่มปิดเสียง ปิดทั้งเสียงทั้งไฟ แต่ถ้าเป็นตัวหนึ่งห้าเก้าสามจะแยกปุ่มปิดเสียงปิดไฟ คนละปุ่มกัน อันนี้ก็จะเป็น เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง อ่านี่ครับ
หมุนรอบตัว
หมุน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกยกแขนขึ้นก่อน อ่า ยกขึ้น เอาลง ยกขึ้น อันนี้ ยืด หด ทำได้นะครับ แบ กำ อันนี้สวิง
จะเป็นเสียงแก๊กๆคือมันจะเป็นเฟืองที่เป็นแบบว่าข้ามร่องนะครับ
ใช่ อ่า อาการของเฟืองข้ามร่องอย่างที่เคยบอกไปในคลิปแมคโครคันสีเขียวหนึ่งห้าเก้าสามครับ อันนั้นเป็น servo เขาจะไม่มีมีการข้ามร่องของฟันเฟือง อ่าทีนี้หมุนนะครับ ได้ประมาณรอบครึ่ง
รู้สึกว่ามันจะได้สองรอบครึ่งนะเนี่ยครับ อ่านิดนึงครับ อันนี้สอง อ่ารอบครึ่งโอเคครับ
อ่า
ได้รอบครึ่งนะครับ
ได้ประมาณรอบครึ่ง นี่นะครับ ทุกทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะครับ ยก กด ยก กด กำแบ ยืด ยืด อ่าหด นี่นะครับ จะมีเสียงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเหมือนอ่าเขาเรียกว่า demo ครับ คือรถจะเล่น auto เราไม่ต้องกดอะไรเลย
แต่อันนี้เราอย่ากดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันตกตู้ <laughs> เดี๋ยวมันไปเอง
ใช่ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติ
เนี่ยหมุนหมุนสลับรอบตัวแล้วเนี่ยหมุนหมุนรอบตัว
ก็
แต่ว่าเดินหน้าเดินหน้าอีกอันนึงถอยหลังอันนึง
อ๋อ
อ่าอันนี้อันนี้คือหมุนรอบตัวนะครับ
นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้เลยครับ ที่พาราดอนรอเล่นได้เลยครับ ไม่น่าเกินสองวันของถึงครับ หนึ่งถึงสองวันของถึงอยู่ที่ขนส่งครับ เอ่อ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่พาราดอนที่อุดหนุนกัน และยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง i-chet Channel ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ